น้องนายอีมนะครับยิงแล้วครับ
ใช่ไหมนั่นน่ะ
และปลาที่น้องได้คือ
ได้ไหมอ่ะ
เอ๊ะ
พลาดครับ
ไม่ได้
โอ้
โอ้ว้าว
เรากำลังมองหาอะไรอยู่ลูก
ปลาหมึกครับ
มองหาหมึกอยู่เนาะ น้องจอดแล้วครับ
สวยงาม
นี่คือหาดกะหลิมครับจังหวัดภูเก็ตอยู่ใกล้กะรนไหมลูก
ใกล้
นั่งรถกี่นาที
ประมาณ 5-6 นาทีครับ
โอ้ 5-6 นาทีเองนะโอ้สวยมากดูน้ำดิครับ
น้ำใสมาก
โอ้โหนี่คือ สวรรค์จริงๆครับภูเก็ตบ้านเรา เราจับทุกวันไหมลูกช่วงนี้
บางวันครับ
ถึงเวลาจะจับเพราะอะไรลูกเพื่อ
เอาไปกินครับ
วันที่เราจำเป็นต้องหาอาหารก็ต้องออกไปจับเขาครับ
ใช่
ตรงนี้น้ำลึกไหมลูก
ไม่ลึกครับ
ประมาณขนาดไหนถ้าเราไปยืนหน้าอกหรือเอว
ประมาณ เมตรครับ
เมตรหนึ่งอ๋อ นี่ก็มีแว่นตานะลูกแล้วก็มีฟิน พี่ทีมงานขอให้มีกล้องไปด้วยฮะ
อ๋อ
ไปแล้วครับ อ๋อแต่มันจะลึกขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าลูก
ใช่ครับมันจะลงลึกไปเรื่อยๆ
เนี่ยครับตรงนี้เริ่มลึกแล้วนะครับโอ้สวยมาก
โอ้สวยงามมากเลยอ่ะ
ตรงนี้ก็น่าจะประมาณเมตรนิดๆนะครับ
อ๋อ โอ้ว้าว
เรากำลังมองหาอะไรอยู่ลูก
ปลาหมึกครับ
มองหาหมึกอยู่เนาะ
หมึกเอ๊ะ
เราตั้งใจไหมว่าต้องได้กี่ตัวลูก
ไม่
ก็คือแล้วแต่จังหวะใช่ไหมครับ
ใช่
หมึกนี่ถือว่าหาง่ายหรือยาก
ยากครับ
ตอนนี้เห็นแล้วครับ
นั่น
เริ่มเล็งแล้ว
ปลาครับปลากระพง
อ๋อนี่จะจับปลาก่อนนะอ๋อนี่คือจะหาปลาอะไรที่เราเล็งลูก
ปลากระพงแดงครับ
ปลากระพงแดงเอาแล้วครับ
โอ้โห เอ้ย
นาอีมนาอีม คุยกันก่อนลูกแป๊บนึง
นี่คือพี่ทีมงานชวนคุยครับ
คุยกันเป็นไงบ้างเนี่ยลงไปแล้วหาเจอหรือยัง
ยังครับ เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆครับ
ทำไมถึงยากอะลูก
เพราะว่า หาปลาบึกไม่ค่อยเจอครับ
ตรงนี้ท่วมหัวเนาะ
ครับ
ว่ายน้ำเนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหนกี่ชั่วโมงลูกคิดว่า โอ้
ชั่วโมง2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงว่ายได้ตลอดนะครับแข็งแรงมาก นี่คือ1 ชั่วโมงต่อไปเขายังไม่เจออะไรครับ
งอ
คือมันไม่ได้ง่ายแหละครับมันไม่ได้ง่าย
มันคือหมึกเลยนะฮะหมึกกระดอง
หมึกกระดอง
คือเขาหาปลาก็ได้หาหมึกก็ได้ครับคือแต่ชั่วโมงหนึ่งไปแล้วยังไม่เจอครับ แล้วตอนนี้เขาเริ่มเปลี่ยนแผนครับมาหาหมึกแทนครับ
เนี่ย พอดำลงไปผมเจอปลาหมึกแล้วครับ
นี่เขาเจอแล้วครับทีมงานบอกน้องในอิมเจอหมึกแล้วครับ น้องจ่อแล้วครับ นี่ลึกมากนะครับผมมี2 เมตรนะครับ2 เมตรขึ้นครับโอ้ยตัวใหญ่ครับ
เฮ้ย เอ้ยตัวใหญ่อะ
รู้ได้ยังไง
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ตัวใช้ได้นะ
นี่คือที่นายอิมบอก ถ้าขายนี่ได้โลเท่าไหร่นะลูก
โลตัวละ120 บาท
120 บาท
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้นี่ตัวใหญ่มากนะครับ
เฮ้ย
นี่เขาเริ่มพ่นหมึกแล้วครับ
โอ้นี่ปล่อยหมึกปล่อยหมึก
คือเขาก็พยายามจะเอาตัวรอดนะครับเขาจะพรางตัวด้วยหมึกนะครับ นายอิมก็ทำการยังไงลูกร้อยเขาเหรอลูก
ดึงขึ้นค่ะ
ดึงขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ดึงเขาผ่านเชือกที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับ
อ๋อมีสองตัว
ใช่ค่ะน่ะอีกตัวหนึ่ง
ไหนอ่ะ
อ๋อ นั่นน่ะ
อ๋อนี่เห็นอยู่คู่กันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ตัวนี้ก็พยายามจะพ่นหมึกนะครับ
โอ้ตัวใหญ่อะ
โอ้ตัวใหญ่มากครับ
เฮ้ย
โอ้โหนี่โอ้โหนี่ใหญ่มากนะครับ นี่ใหญ่มากนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลบ้านเรานะครับ สองตัวนี้พอไหมลูกวันนี้
พอค่ะ
พอแล้วเลยนะ
โอ้ยดูน้ำดิดูน้ำดิ
ตัวใหญ่มาก
น้ำดำเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยครับได้มาสองตัว
โอ้โหตัวเบลอเลย
โอ้พอ
นี่ตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวจะมีโจทย์ท้าทายน้องนายอิม
ครับ
ให้น้องนายอิมเนี่ยจับปลาเพื่อมาเป็นอาหารในบ้านนั่นแหละครับแต่ว่าเราท้าเขาว่าในสามลมหายใจคือดำลงไปเนี่ยอยากให้เขาได้ปลาอย่างน้อยหนึ่งตัว พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับนี่อีกวันหนึ่งครับ
สวยสวย
นี่คือบ้านเราครับนี่คือภูเก็ตครับ นี่ยังอยู่ที่กะหลิบไหมลูก
ใช่ค่ะ
สวยมาก
อืม
นี่คือลงไปแล้วนะครับ นี่คือลมหายใจแรกนะครับ
ยากเนอะ ไม่ง่ายเลยอ่ะ
นี่กล้องจาก น้องนายอีมนะครับยิงแล้วครับ
ใช่ไหมใช่ไหมนั่นน่ะ
ได้ไหม
เรียบร้อยครับน้องยิงไปแล้วหนึ่งครั้ง และปลาที่น้องได้คือ เอ๊ะ
ได้ไหมอ่ะ
พลาดครับ
ไม่ได้
อ๋อนี่คือเรายิงไปแล้วแต่ว่าไม่โดนหรือไงลูก
เอา
ไม่โดนค่ะ
อ๋อเขาหลบหรือว่าเรายิงไม่โดนเขา
เขาหลบครับ
อ๋อเขาหลบนะ นี่คือครั้งแรกครับ
อ๋อ
ครั้งแรกยังไม่สามารถจับปลามาเป็นอาหารได้นะครับ
เนี่ยนี้นับเป็นหนึ่งลมหายใจไปแล้วนะ
นี่คือหนึ่งครั้งแล้วครับเหลืออีกสองครั้งครับ ตามอีกครั้งครับ โอ้นี่ต้องประสบการณ์นะครับ ต้องอาศัยประสบการณ์ครับ
เก่ง
เพราะว่าต้องเดาได้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะต้องคาดการณ์นะครับ เอาละครับเล็งครับ
เรายังมองไม่เห็นเลยอ่ะ
จะเป็นยังไงครับ อ้าวเขาชูนิ้วแล้วครับ
เฮ้ยน้องบอกได้เหรอ
อันนี้ลงไปหยิบไม่ทันครับหลุด
ฮะ
อ้าว
คือเราคิดว่าโดนไหมลูก
โดนฮะ
อ๋อโดนแต่ว่ายังไม่ทันจับเขา
สะบัด ใช่ฮะ
อ๋อเขาไปก่อน
แต่มันโดนแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับโดนแล้วฮะ
เหรอลูก
อาจจะเป็นจังหวะที่โดนยังไม่เต็มที่ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ปลาหลุด
ยิงได้แล้วแต่หลุดเหรอลูกโอ้ย ปลาอะไรครับ
กระพงแดงครับ
โอ้ยเสียดายเนาะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรลูก
มันไม่ง่าย
ใช่
ถ้างั้นผมขออนุญาตน้องกั้นไปแล้ว2 ครั้ง
ครับ
ยังไม่ได้เลยผมแถมให้อีก2 ครั้ง
เฮ้ยได้ดิ
ดี
ผมแถมให้อีก2 ครั้ง
ได้ดิ
ปลาที่เราเล็งๆอยู่แถวๆนั้นมันจะมีปลาอะไรบ้างลูก
ปลาเก๋าฮะ
ปลาเก๋ามีกระพงแดงไหม
มีฮะ
มีนะ
โอ้หน้า
ก็คือมีปลาอาศัยอยู่
ใช่ฮะ
ในช่วงเวลาที่ไปลูกช่วงนั้นถือว่าปลาน้อยหรือปลาเยอะ
ก็ปลาเริ่มเข้าแล้วฮะ
ปลาเริ่มเข้าอ๋อหมายความว่าปลาเขาจะเดินทางไปตามที่ต่างๆรอบๆนั้นนะลูก
ใช่ฮะ
อ๋อโอกาสเหลืออีก2 ครั้งนะครับไปต่อครับ โอ้แต่สวยจริงๆนะน้ำใสมากอ่ะ
โอ้ต้องสายตาดีเหมือนกันนะ
ต้องตาดีครับต้องอาศัยประสบการณ์ครับ
โอ้
ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยได้ครับได้ครับ
เฮ้ย
นี่คือปลาอะไรลูก
ปลาเก๋าฮะ
โอ้ โหนี่3 เมตรนิดๆครับ
ปลาเก๋าครับอ๋อปลาเก๋า
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ